สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สอง ตุลาคมนะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำกัน มาดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงก่อนนะ time frame สี่ ชั่วโมง เมื่อวานนี้เขาก็ทำ all time high ใหม่นะครับ แล้วก็มีการย่อพักตัวลงมาเล็กน้อย แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเขายังไม่หลุดนะไอตัวไส้ของแท่งเทียนที่เป็น time frame ของ time frame สี่ ชั่วโมงอะแท่งเขียวด้านบนเนี่ยก็คือแถว สามพันแปดร้อยห้าสิบสอง เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ แต่ว่าถ้าเขาหลุดลงมาเนี่ยมันก็จะเกิดแท่งเป็นเหมือนแท่ง order block ขึ้นมา อันนี้เราก็ต้องไปติดตามดูว่าเขาจะลงต่อหรือว่าจะขึ้นไปข้างบน ทีนี้ถ้าเราดูเรื่องของ inducement เนี่ยในตอนนี้เขายังไม่สร้าง inducement ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยปกติเราเห็นว่าเวลาเขาขึ้นมาเนี่ยเขามักจะมีการสร้าง inducement หรือ swing ก่อนที่เขาจะลงมา clear liquidity ใต้ inducement ทุกครั้งเลยใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ก็ clear liquidity แล้วค่อยขึ้นต่อ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาลงต่อมาเรื่อยๆเนี่ยมันไม่มีเลยนะ ก็คือมันไม่มีสวิงมันขึ้นมาแบบนี้ inducement ก็คือ low ของเขานะครับก็คือแถว สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม นะครับ เราก็ต้องถ้าสมมติมันจะขึ้นต่อเนี่ยมันอาจจะต้องเด้งขึ้นไปทำ all time high ใหม่และ inducement มันก็จะอยู่แถว สามพันแปดร้อยห้าสิบห้า อยู่ตรงนี้นะอ่าเพราะฉะนั้นอ่าใครที่อยากจะให้ทองคำขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันต้องทำ all time high ใหม่ก่อนนะแล้วก็ย่อลงมาหาแนว inducement แล้วค่อยขึ้นต่อแบบนี้นะครับอืมถ้ามันลงมาอย่างเดียวเลยมันมีโอกาสที่จะหลุด สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ได้อ่าโอเคอันนี้มุมมองใน time frame สี่ ชั่วโมงนี้ดูไว้เฉยๆก่อนนะเขาเป็นขาขึ้นยังไม่เคยมีการหลุด low ทำ CHoCH เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะ ตรงนี้นะก็เป็น break of structure break of structure ขึ้นมา อันนี้ก็ break of structure แล้วก็ break of structure ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอืมโอเค เพราะฉะนั้น low สำคัญเขาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม นะให้เราจำไว้เนาะทีนี้เราไปดูที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงก็ low สำคัญเขาก็อยู่ที่เดียวกันกับ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างย่อยที่อยู่ข้างในนะครับ ก็คืออตอนที่เขาขึ้นมาเมื่อวานนะครับ ขึ้นมาเมื่อวานเนี้ยมันมีโอกาสเป็นอะไรได้บ้างนะก็ถ้าที่ผมดูเนี่ยมันเป็นไปได้สองอย่างนะก็คือเป็น non standard small wave ประเภท combination ก็คือชุดแรกเป็น A B C X แล้วก็ขึ้นมาเป็น A ทีนี้ B เนี่ยเขาลงมาลึกเกือบจะหลุด X อยู่แล้วนะครับ ถ้าวันนี้นะวันนี้เขาไม่ได้ขึ้นต่อเขาหลุด หลุด X ลงมาก็คือแถว สามพันแปดร้อยห้าสิบสาม เนี่ย มันก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะ เราเราคุยมุมมองนี้ให้จบก่อน ไอ้ combination ถ้าสมมติเขาจะขึ้นต่อเป็น C อีกขาหนึ่งนะ ก็คือขึ้นต่อแล้วทำ C ขาหนึ่งเนี่ย มันก็จะอาจจะทำให้มันจบขึ้น ห้า ได้นะ ทีนี้เราก็วัดดูว่ามันจะขึ้นไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ไกลแค่ไหน เอ่อเราวัด Fibo อยู่ สอง อย่างนะ ก็คือวัดคลื่น ห้า เทียบกับคลื่น สี่ เราคิดว่าคลื่น สี่ เนี่ยมันลงมาแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นคลื่น ห้า ขึ้นไปนะ เราก็มีตัว Fibo ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็คือถ้าเป็น หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด เนี่ยอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ อืม ตรงนี้เนาะ สาม สามพันเก้าร้อยยี่สิบ ส่วนถ้าเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ นะ และเล็งสองแนวนี้ไว้ ส่วนอันนี้คือการตี Fibo คลื่น ห้า เทียบกับคลื่น สี่ ทีนี้เรามาตี Fibo ไอ้ที่เป็นคลื่นย่อยของคลื่น ห้า ก็คือ combination แล้วเป็นขาสุดท้ายก็คืออ่าขา C นะครับ เรามาตี Fibo expansion เช่นเดียวกันนะ เพราะมันเป็นขาสุดท้ายมันเป็นแฟตนะครับ เราก็ตี Fibo ขึ้นไปอ่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ Fibo หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ย มันทับกันแทบจะพอดีเป๊ะเลยนะครับ นี่ตรงนี้อ่าเมื่อวานเมื่อกี้นี้ใครดูไม่ทันนะ เดี๋ยวผมค่อยๆตีนะอืมอ่านี่ผมจะค่อยๆตีนะ เราเราเล็งตรงแถว หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันจะไปทับกันแทบจะพอดีเลย ไอ้เส้นที่เป็น หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะมีนัยสำคัญนะ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้ามันขึ้นต่อเราลองพิจารณาดูว่า สามพันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ย มันเป็นจุด take profit ของขา buy ที่เราจะ buy ขึ้นไปไหม หรือว่าอาจจะเป็นแนวที่เราจะรอให้มันเกิด pattern กับตัวแล้วเราจะ sell ไหม อันนี้เราต้องไปวางแผนดูอีกทีนึงนะ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะมีนัยสำคัญก็ได้นะ แถว สามพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ อืม อ่า โอเค อันนี้คือมุมมองใน time frame อ่า หนึ่งชั่วโมงที่เป็นแบบว่าเดี๋ยวมันขึ้นต่อเป็น combination นะ เป็นขา C ขาสุดท้ายของคลื่นห้านะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่ มันลงเลยล่ะ มันลงหลุด สามพันแปดร้อยห้าสิบสาม จะเป็นอะไรได้บ้าง มันก็อาจจะเป็น การขึ้นมาแบบ impulse แต่เป็น impulse แบบ terminal นะ terminal impulse ก็คือตรงนี้เป็นขึ้น หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ลงมาตรงนี้เป็น สอง แล้วก็ขึ้นมาเป็น สาม แล้วก็ลงมาเป็น สี่ ตรงนี้มันจะ overlap หัวขึ้น หนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปเป็น ห้า อันนี้คือจบแล้วนะ จบ ห้า แล้วก็ ห้า ก็จบตรงนี้ด้วย ห้า เมื่อกี้เนี่ย ห้า ห้า ของ อ่า ไอตัว impulse ที่มันขึ้นมานะครับ แล้วโอกาสที่ถ้าสมมติมันลงไปอย่างนี้เนาะ มันลงไปปุ๊บ มันก็จะ confirm ว่ามันจบขึ้น ห้า แล้วมันขึ้นมา มันอาจจะไม่ทำ high เหนือ all time high เมื่อวาน แล้วก็ลงต่อได้นะครับ อันนี้เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งว่า ไอ้คลื่นสุดท้ายที่เขาขึ้นมาเนี่ย มันเป็น terminal impulse ที่มีคลื่น สี่ มัน overlap หัวคลื่น หนึ่ง ที่เป็นคลื่นขยายนะครับอืมอันนี้มักจะเกิดที่ปลายเทรนพวก terminal impulse เราก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่ามันจะมีโอกาสเป็นอะไรได้บ้างนะ แต่ว่าถ้ามันหลุด สามพันแปดร้อยห้าสิบสาม มันมีโอกาสเป็นในกรณีที่ สอง ที่เป็น terminal impulse อ่ะโอเค อันนี้เป็นมุมมอง ทีนี้ถ้าเราเทรดตามโครงสร้างราคาตามปกติเนี่ย เวลามันย่อตัวลงมาเนี่ย มันมีแนวรับ demand zone อยู่แถว สามพันแปดร้อยยี่สิบ สามพันแปดร้อยสามสิบ เนี่ย เราสามารถที่จะใช้ demand zone เนี้ยในการ buy ขึ้นไปก่อน ถึงแม้ว่ามันจะลงมาอย่างนี้เนาะ เราก็ buy ขึ้นไป มันไม่ทำ high เราค่อยไป take profit เอา แต่ว่าถ้ามัน break high ขึ้นไปใหม่ มันก็จะเป็น break of structure ขึ้นไป แล้วก็ถือขึ้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นแนวรับแรกของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงจะอยู่ที่ demand zone สามพันแปดร้อยยี่สิบ ถึง สามพันแปดร้อยสามสิบ นะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้ไปดู สิบห้า นาที สิบห้า นาทีก็จะเป็นโซนเดียวกันนะสำหรับตัวแนวรับก็คือ สามพันแปดร้อยยี่สิบ ถึง สามพันแปดร้อยสามสิบ นะ ทีนี้ใน time frame สิบห้า นาทีเนี่ยเขาจะมีโครงสร้างราคาที่ เอ้ยไม่ใช่ ตัวคลื่นย่อยที่เราเห็นได้ชัดเจนนะนี่อันนี้ A ขึ้นมาเป็น A B C X A B ที่เกือบจะหลุด X นะ ถ้าวันนี้หลุดมาก็จะเป็น หนึ่ง x สอง สาม สี่ ซึ่ง overlap หัวขึ้น หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ห้า อ่ะ โอเค อันนี้มันจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเขาไม่หลุดเขายังขึ้นต่อ เขาก็อาจจะไปหาเป้าของเราก็คือ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ ได้นะ อันนี้เพื่อนๆลองไปดูแล้วกัน ทีนี้ถามว่าเอ้ยถ้ามันขึ้นต่อเราจะ buy ตรงนี้ได้ไหม ก็ต้องบอกว่าถ้าจะ buy ก็ต้องมี stop loss อยู่ตรงแถว ที่มันหลุด นี่ตรงนี้นะ สามพัน สามพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นี่คือเส้นแดงที่ผมตีนี่ก็คือเป็น stop loss ถ้ามันหลุดลงมา สำหรับคนที่จะ buy ขึ้นไปนะครับอ่า ต้องมี stop loss เพราะว่า มันอาจจะลงมาหา demand zone นี้ได้เพราะมันลึกนะครับอืม ทีนี้เรามาดูซิแนวรับที่ใกล้กว่านั้นมีไหมอ่ามันอาจจะมีอยู่ตรงนี้นะ แนวรับที่ใกล้กว่านั้นก็คือ แถวนี้ อืม นี่อันนี้เป็น demand zone ที่ อยู่ใกล้กว่า demand zone เมื่อสักครู่นะครับ สามพันแปดร้อย เท่าไหร่ สามสิบเก้าถึง สามพันแปดร้อยสี่สิบหก นะครับอ่าอันนี้ก็จะใกล้กว่านิดนึงสำหรับ คนที่ อ่า อยากจะ buy นะแต่ว่าถ้ามันหลุดมานี้ เราก็ buy ได้แหละแต่เราก็ต้องระวังไว้ด้วยเดี๋ยวจะเหมือนเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นนะเมื่อวันก่อนนะครับก็คือลงมาแรงๆเลยไอ้พวกแนวรับใน time frame รายนาทีมันรับไม่ค่อยจะอยู่เราต้องหาแนวรับที่มันแกร่งจริงๆนะครับอ่า ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ โอเคทีนี้ ไปดูที่ time frame สิบอ่า time frame ห้านาที time frame เล็กสุด time frame ห้านาทีเขาจะมีโครงสร้างราคาที่ ไม่ไม่กว้างเหมือนหนึ่งชั่วโมงกับ สิบห้านาทีนะครับเขามี low สำคัญอยู่ที่ สาม แปดห้าสามนะก็คือเมื่อกี้แหละที่เราคุยกันว่าถ้ามันหลุดสามแปดห้าสามเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเป็นการ confirm ว่าเป็น terminal impulse เมื่อกี้ใช่ไหมถ้ามันหลุดมันก็จะเกิด CHoCH ตรงบริเวณนี้นะ change of character ใน time frame ห้า นาที นะครับแล้วมันมีแนวรับ order block อยู่บริเวณต่ำกว่าไอ้ low ของเขาก็คือ สามแปดสามเก้า ถึง สามแปดสี่สี่ ซึ่งเมื่อกี้มันก็ตรงกับ demand zone ของ time frame สิบห้า นาทีที่มันอยู่ สามแปดสามเก้า ถึง สามแปดสี่หก ใช่ป่ะตรงนี้เราก็สามารถที่จะใช้ buy ได้ก่อนนะสมมุติว่าถ้ามันเกิด CHoCH จริง มันก็มีโอกาสที่จะ เด้งขึ้นไป แล้วทำเป็นรูปแบบ คิว เอ็ม อาร์ เราก็ค่อยไปหาโอกาส sell ข้างบนได้นะเออแต่ว่าเรา หาแนวรับ buy ขึ้นไปก่อนดีกว่าก็คือแนวแรกตรงนี้นะแต่ว่าก็ต้องมี เอส แอล เช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าเกิด time frame ใหญ่จะเอาลงไอ้พวกแนวรับใน time frame รายนาทีมัน อาจจะเอาไม่อยู่นะโอเคทีนี้ ใครถ้ามันเกิด CHoCH แล้วใครจะรอที่ไป sell อย่างเดียวก็ได้ มันจะมีแนวต้านอยู่ตรงบริเวณ order block สามแปดแปดสี่ สามแปดเก้าหนึ่ง นะซึ่งถ้าสมมติว่ามันหลุด low ลงไปเกิด CHoCH เนี่ยไอ้ order block ตัวนี้มันจะเป็น order block ที่แข็งแรงขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่า เรา ลองพิจารณาดูอ่ะเดี๋ยวขยายออกมาก่อนเนาะ Order block ตรงนี้มันขึ้นไปเคลียร์ liquidity หรือ sweep liquidity ของสวิงก่อนหน้านะครับ แล้วก็เกิดพวก fair value gap ขึ้นมาด้วย ตอนนี้มันยังไม่แข็งแรง เพราะว่ามันยังไม่ทำลาย ยังไม่ได้ทำลายไอตัว low ที่สำคัญนะ ถ้าสมมติว่ามันสามารถทำลาย low ที่สำคัญเกิด CHoCH ได้ แล้ว rebound กลับขึ้นมาแนวต้านนี้แหละ จะเป็นแนวต้านที่แข็งแรงที่สุดในใน ห้า นาทีนะครับ สามารถที่จะใช้ในการ sell ได้นะครับ โอเค อ่ะแผนของเราก็คือถ้าย่อลงมา อันนี้สรุปนะ ถ้าย่อลงมาเกิด CHoCH อ่ะเราก็หาโอกาสหาแนวรับ buy กลับขึ้นไปก่อน เพื่อที่จะไป sell ที่แนวต้านตรงนี้ order block นะ อืมปึ๊บประมาณนี้นะครับ แผนวันนี้นะมีอยู่สองอย่าง เห็นแนวรับที่ชัดเจน เห็นแนวต้านที่ชัดเจน เราก็พิจารณา action แล้วกัน แต่ทุกครั้งต้องมี เอส แอล ไว้เสมอนะ เอส แอล กันพลาดนะครับ โอเค วันนี้คงมีประมาณนี้นะครับ ขอให้โชคดีในการเทรดนะครับ สวัสดีครับ